กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับ มาอยู่กันที่เกม Neon Chrome นั่นเองนะครับ จริงๆอ่านว่า Neon Chrome ก็ได้ เป็นไง ดู teaser ของเกมนี้ก็น่าเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือจะเป็นแนว Action เดินยิงครับ มาในแนว Bird Eye View ครับ แล้วก็จะมีปริศนาให้แก้ไขด้วย ไปเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ก็ ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมเล่นไปถึงชั้นที่ 3 แล้วนะครับ ก็นะ เดี๋ยวเราไปลองผจญภัยดูนะครับ ไอ้นี่มีให้ยิงด้วยเนี่ย นี่เป็นระเบิดนะครับ เป็นระเบิด ไปได้ยังยังไม่ได้ครับ ต้องใช้กุญแจครับ สำรวจของด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวโดนยิง มาดิ โอ้ย มันปาระเบิดเว้ย แหม โหดจริงๆ ไปได้ไหมเนี่ยฝั่งเนี้ย โอ้ นักเลงเต็มแล้วว่ะ มา มีหุ่นยนต์ด้วยเว้ย จัดการหุ่นยนต์หน่อย ยิงดิ โอ้ยโอ้ย ต้องเล็งด้วยนะ ฟันนี่ใกล้ๆเข้าไปฟัน ฟัน นี่เป็นไงครับ แหม นี่ต้องยิงด้วยนะครับ กดยิงธรรมดาก็ไม่ได้นะ ต้องเล็งทิศทางที่จะต้องยิงด้วยนะครับ เฮ้ย อะไร อุ้ย เลื่อนรถไปเยอะ ประชิดหน่อย โชว์เรียบร้อยครับ นึกว่าเป็นบัตโต้ไซนะฮะ <laughs> นี่อะไรเนี่ย เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ ก็พวกกำแพงหลายที่ก็ทำลายได้นะฮะ นี่อะไรอ่ะ เก็บดูดิ ต้องเป็นแฮกเกอร์ครับผม แหม ถึงจะเข้าไปจัดการได้นะครับ อุ้ย มาถึงโดนเลย นี่แน่ ต้องหลบฉากแล้วยิง หลบฉากแล้วยิง หลบฉากแล้วยิง เข้ามา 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 เอาโยเอาโยไม่ยิงวะ ยิงดิ จะตายอยู่แล้วเฮ้ย เอ้ย ยิง ได้กุญแจสีเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปทางเมื่อกี้นะฮะ มีของให้เก็บด้วย มีอะไร นี่แน่ เจอยิงข้างหลังครับผม อะไรอ่ะ อ๋อ ของครับ อย่าลืมเก็บด้วยนะครับ ต้องมีกุญแจสีแดง งี้เราต้องย้อนกลับไปที่ทางเดิมนะครับ เพื่อเอากุญแจสีเหลืองก่อน เอ้า สีแดงเราก็มีเลยนี่หว่า เฮ้ย เวรกรรม ต้องกดไอ้นี่ด้วย ลืมไป ต้องกดนี่ เดี๋ยวกดนี่ นี่ เพื่อที่จะไขประตูด้วยนะครับ ได้อะไรวะ ได้ปืนเลเซอร์ เปลี่ยนเลยดีไหมequip เลยแล้วกันนะฮะ ก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ปืนเลเซอร์นะครับ ผมว่าลูกซองดีกว่าแฮะ ไม่รู้ดิ ความรู้สึกของผม อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นที่อัปเกรดครับ มันจะสุ่มความสามารถนะครับ อันนี้ต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะฮะ ต้องอ่านนะฮะ อันนี้มันบอกว่าให้ตัวสีม่วงเป็นหลักนะครับ เนี่ยมันก็บอกว่าเพิ่มเลือด 25% แล้วก็โจมตีระยะประชิด 50% อันนี้ได้ตังค์ 3,000 ทันที ไม่ได้เป็นบัฟนะ อันนี้เป็นตังค์เนาะ อันนี้ก็ทุกครั้งที่ระเบิดนะครับ มีโอกาส 30% ที่จะปล่อย คล้ายๆกับว่าเวลาเรายิงบาซูก้าเกมนี้มียิงจรวดนะบาซูก้านะครับก็ทำให้มันแตกหน่อมาอีก3อันเล็กๆอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ล่ะ เพิ่ม กระสุนนั่นเองนะฮะก็คือ 100% เลยนะครับก็คือจุกระสุนได้มากขึ้น 100% เอาอันนี้ก็แล้วกัน อันนั้นก็พยายามหาด้วยนะครับมีทุกชั้นเลยนะผมเล่นมามีตั้งหลายชั้นนะครับนี่อะไรเนี่ย auto dock อ๋อเติมเลือดครับผม ถ้าเกิดไม่ชอบปืนเลเซอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็เปลี่ยนกับปืนที่เราเก็บได้ โอเคครับน่าจะขึ้นชั้น4ได้แล้วล่ะ ดนตรีก็จะเล้าใจไปไหน อย่าลืมกด นี่แน่ไขกุญแจด้วยนะครับ โอเคนะก็เรียบร้อยครับผมก็ไปชั้น4แล้ว มีถึง33ชั้นด้วยกันนะฮะเมื่อไหร่จะเล่นจบวะเนี่ย <laughs> โอเค เงียบเชียบจริงๆครับ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหมีอย่างงี้ด้วย เฮ้ยนี่มันระเบิดติดตาม โอเคโจมตีได้ โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องคอยเช็คดูนะครับว่าตังเกมนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอ้ยได้กุญแจสีเหลืองแล้วใจเย็นดิต้องเดินโยกหลบด้วยนะครับ ศัตรูเยอะไว้ด่านนี้ หุ่นยนต์ก็เยอะ ลูกซองนี่น่าจะเหมาะกับการยิงใกล้มากกว่านะ เข้าได้ปะวะเฮ้ยมีกับระเบิดด้วยว่ะ อุ้ย41แน่แรงมากครับ เจอกุญแจอีกแล้ว โอ้โห เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ยมี auto dock ไหมชั้นนี้ นี่แน่ นี่ต้องเป็นแฮกเกอร์อีกแล้วแฮกเกอร์คืออะไรนะเดี๋ยวต้องเล่นไปสักพักหนึ่งน่าจะมีข้อมูลมากขึ้นนะครับ เฮ้ยกระสุนไม่ออก เฮ้ยมันระเบิด จะตายแล้วว่ะด่านนี้ เล่นไม่ค่อยดีเลยใช้กุญแจสีแดงมีอยู่แล้วจ้ะ ออกมา ได้ที่อัปเกรดแล้วครับ อัปเกรดอะไรดีคราวนี้ โอ้ อันนี้เป็น shock wave เลยนะเนี่ยทำให้ศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์หยุดการทำงานทันทีครับทั้งชั้นเลยไม่เอา อันนี้จะโจมตีแรงขึ้น2เท่าถ้าเลือด125% อันนี้เพิ่มเลือดกับโจมตีระยะใกล้ อันนี้ เฮ้อะไรเนี่ย Omnitech นะครับมันจะ Zap นี่คือช็อตใช่ไหม ลองดูกันแล้วกันนะครับ อ้าวช่องหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าหลังจากนี้นี่ทำอะไร ผมไม่เคยใช้บาซูก้าเลยใช่ไหมเดี๋ยวใช้ให้ดู นี่ไง อุ้ย โดนตัวเองด้วยเวรกรรม เนี่ยครับบาซูก้านะครับ ดูด้านบนนะฮะจะมีจำนวนบอกอยู่นะฮะ ก็ยิงได้อีกแค่ครั้งเดียวหมดแล้วนะครับ อะไรเอ่ย เป็นตังค์ซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยมีอะไร โอ้ ปาระเบิดได้ปะไม่ได้ครับ ต้องไปล่อครับ ให้ระเบิดมันระเบิด ไม่มีเลือดเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร ผ่านชั้นนี้พอดีครับ โอ้เป็นไงฮะ สนุกดีครับ เดี๋ยวเล่นถึงชั้น6กันแล้วกันนะฮะ คลิปนี้เป็น gameplay นะครับ
Welcome to Armor Core Guns and Funds,
อัปเกรดได้นะฮะ
a place of joy on the blaze.
ผมเก็บของมาเรียบร้อยแล้ว นี่ปืนแรงขึ้นละ นี่อะไรอะ ไรเฟิลกับ shotgun ไรเฟิลเลเวล3เอาไรเฟิลแล้วกันนะลองดู โอ้มันยิงกระจายแบบนี้ นี่มัน shotgun หรือไรเฟิลวะเนี่ย ต้องกดใส่ก่อน ผมว่า shotgun ดีกว่า เฮ้ย shotgun ไปไหน ต้องกดไอ้ตัวนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธนะฮะ อะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้นะครับ
Using Armor Core weapon crates or upgrades will always raise the weapon loot level.
อะไร เอ่ย shotgun level 4 burst rifle ลองดูสิ burst rifle ลูกซองดีกว่าว่ะสำหรับผม ไปไม่ได้ครับ ต้องมาตามทาง
Armor Core group guns are color-coded according to their projectile type.
อันนี้มันเหมือนเป็น ชั้นที่คอยแนะนำเลยนะเนี่ย ว่าระบบเกมเป็นยังไงนะครับ เอามีหลายชั้นนะที่มันแนะนำแบบนี้นะฮะ อันนี้ต้องอ่านนิดนึง อันนี้บอกเรื่องของแต่ละอาวุธครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ มันเป็นสีสีอ่ะ
The purple weapons are special.
เนี่ยนะ แต่ละสีก็จะมีความหมาย แตกต่างกันไป
They're usually good for some exact purpose.
นะครับ สีเขียวเป็น balance choice คือเหมือนของทั่วไปอ่ะ อันนี้ plasma effect นะครับ ก็จัดการพวก ขึ้น organic enemy นะฮะ แล้วก็ ion ใช่ไหมอ่านว่า ion หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือจัดการพวกหุ่นยนต์ได้ง่ายขึ้น เลเซอร์อันนี้ก็คือแม่นแล้วก็เร็วมาก ส่วนอันนี้ก็คือมันดีในสถานการณ์พิเศษพิเศษนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอสถานการณ์พิเศษของมันคืออะไร ชั้นนี้ไม่มีศัตรูเลยฮะ เป็นการสอน อะไรอะ อะไรอะลองกดดูก่อน เอ้ย อ๋อ <laughs> มันให้เราลองยิงครับผม มันเป็นทดสอบอ่ะ แล้วเมื่อกี้ไฟฟ้าช็อตเห็นไหมครับ ก็คือเป็น skill ของผมนั่นเองที่ผมเลือกมา ก็คืออะไรนะ ถ้าเกิดว่าใกล้ ศัตรูอยู่ใกล้เราอ่ะ ก็จะช็อตศัตรูนะครับ อะไรเนี่ย target time นะครับ 11 วิจบให้ได้ภายใน 11 วิครับ โอ้โห เสียดายลูกซอง มา reload อะไรตอนนี้ ช็อตไปเลย ช็อตไปเลย ไม่ทันครับผม นิดเดียวเอง วิเดียว เอ้า แต่ก็เข้าได้แล้วอ่ะ <laughs> เข้าได้แล้วอ่ะ loot ของหน่อยดิ Heavy Rifle ครับ ลองดู ผมชอบลูกซองมากกว่าว่ะ เอามันให้ทำลายเว้ย ก็นี่ให้ทำลายจริงด้วย รูทของครับโอ้โหของเต็มเลยอะ ยังไม่รู้นะครับว่าตังไว้ทำอะไรตอนนี้ กดไม่ได้แฮะ ก็โอเคนะครับก็น่าจะพอ สำหรับชั้นนี้แล้วนะชั้นต่อไปจะเป็นบอสเนาะเดี๋ยวลองเอา Heavy Rifle มาใช้แล้วกัน ไปพอแล้วครับไม่อะไรอาวอะไรกับชั้นนี้แล้วนะครับเป็นการเฉยๆ เอ้ยเดี๋ยว cursor ค้างกำ ไปครับ ด่าน6ครับน่าจะเป็นบอส เลือดเราลดแล้วลดเลยนี่หว่าไม่มีซ่อมหรอวะ ทำไมผมกลับมาใช้ลูกซองอีกแล้ววะ เนี่ยอะไรวะ ทำลายได้ด้วยเว้ย มีศพมนุษย์อยู่ โอ้นี่ฮิวได้แล้วเว้ยฮิว เฮ้ยเหมือนเจอบอสแล้วว่ะหลอดเลือดบอสขึ้น นี่ครับทำลายได้ด้วยครับ ต้องดูกำแพงดีๆนะฮะบางทีก็ทำลายได้นะครับผมจะ เนี่ยมีของอะไรเก็บไหม บอสไว้ที่หลังเลย ห่วงของมากกว่าบอสอีก เฮ้ยบอสอ๋อนั่นหุ่นยนต์เหรอบอสเหรอ โอ้โห นี่อะผมยิง เฮ้ยไม่ออกวะ เฮ้ย โหแรงเหมือนกันเนี่ยแลกปะล่ะแลกปะล่ะ แลกปะล่ะ ไม่คุ้ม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 หนีหนีหนีไม่คุ้ม ต้องรอกระสุนมัน reload นี่ไงนี่ไงมัน reload อยู่นะ ต้องเอาอย่างนี้ มันก็ทำลายห้องเละเทะเลยว่ะ reload นี่นี่นี่ โอ้ยโดนด้วยโดนด้วยเว้น นี่นี่นี่ พอได้อยู่ มีอะไรให้เก็บอีกเยอะแยะเลย เฮ้ยเฮ้ยบอสมันมาข้างล่าง เดี๋ยวนะครับเก็บของก่อนงก ถ้าบอสมาข้างล่างนี่จบเลยเนี่ยโอ้โหตังค์อย่างเยอะเลยอะ โอ้ ไม่เอาไม่เอาลูกซองดีกว่า อันนี้ฮิวอ๋อฮิวไปแล้วนี่หว่า โอเคจบละ ก็สู้กับบอสอย่างเดียว ใจเย็น โอ้ยมันมีโอ้โห มี burst mode ด้วย ใจเย็นพี่ห้องจะพังหมดแล้ว หนีด่วนเลยมี burst mode ด้วยหนีไม่ได้ละ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ผมเข้าใจแล้วทำไม ลูกซองมันแรงแต่ระยะมันไม่ได้นี่เองเฮ้ยกำแพงนี้ทำลายได้ปะ เต็มเต็มครับผมโอ้ย ไอพวกหุ่นยนต์เกิดเรื่อยๆเลยวะ เลือดมันเหลือครึ่งหลอดครับเลือดผมก็เช่นกัน บอสยังไม่เห็น นี่เลย โอ้ยโดนด้วยวะใจเย็นดิ เอ้ย โอ้ยมันจะ burst mode แล้ว เอ้ยไปเข้าไม่ได้อ้ายเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้วะ เอ้ย เฮ้ย missile เราพร้อมเลยนี่หว่า จับยัดเลย เออ ยัดไป โอ้ยยิงไปหาใครวะน่ะเวน ทำไมผมไปห้องนี้ไม่ได้วะ มันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีละเยี่ยม เออถ้าอย่างเงี้ยหลบได้หน่อย เออ ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ เฮ้ยยิงก็ไม่ค่อยแม่น ผมนะเฮ้ยมันจะระเบิด โอ้ชนะแล้วเหรอ เฮ้ยโหระเบิดกว้างเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยครับ แต่คำถามคืออ๋อห้องนี้เปิดพอดี ไอ้ โหยทำเป็นเล่นไปครับยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่สนุกดีครับ เลทเลยไหมเดี๋ยวไปให้5ดาวครับเดี๋ยวไปให้แน่นอนสนุกครับผมแต่คำถามคือแล้วเงินที่เหลือนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะก็สงสัยต้องเอาไปใช้ในการอัปเดตต่างๆหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดตรง option ของเกมเนี่ยก็จะมีสรุปบอกนะครับตอนนี้เราถือปืนอะไรอยู่นู่นนั่นนี่นะฮะสำหรับ option ของเกมก็ปรับเรื่องกราฟิกได้นะครับเดี๋ยวนะผมก็ปรับกราฟิกแบบระดับสูงอยู่นะครับหรือจะมาปรับเองก็ได้ด้านขวานะครับรวมไปถึง gameplay อันนี้ก็คือ เวลาต่อสู้จะให้จอมันเขย่ามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วจะตั้ง battery saving ไหมคือให้มันประหยัดแบตทำได้นะครับเสียงก็ปรับได้ control ก็ลองมาดูนะครับก็โดยหลักไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับถ้าอยากจะโชว์ปุ่ม reload ก็โชว์ได้ นะครับ ก็มีเท่านี้เองนะครับสำหรับเกมนี้เพราะนั้นก็เล่นกันเพลินๆ สนุกนะฮะใครที่ชอบแนว Action นะครับถือว่าโอเคเลยทำได้ดีนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอนะฮะ gameplay ของเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ด้วยนะโชคดีครับ บ๊ายบายครับ